เตยใช้คำภาษาไทยเป็นสื่อกลางในการสื่อสารผ่านศิลปะรูปแบบต่างๆ เคยเศร้าจนรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ใจพัง แต่ร่างกายพังไปหมดแล้ว แบบส่องกระจกดูแล้วรู้สึกว่า นี่เราเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะ Teayii นะคะ หรือทุกคนเรียกกันว่า artist เตยใช้คำภาษาไทยเป็นสื่อกลางในการสื่อสารผ่านศิลปะรูปแบบต่างๆ อย่างรอบนี้เราจัด Exhibition บางรอบเราจัดเป็นคอนเสิร์ต บางรอบเราอาจจะจัด talk เราใช้คำและลายมือของเราเป็นตัวกลางในการโอบกอดผู้คนประมาณนี้ค่ะ จริงๆ รอบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับตัวเองมาก เพราะว่าปกติเราจะเคารพความเศร้า ทุกๆ exhibition ของเตยเตยจะพูดเสมอว่าวันนี้เราจะเคารพในอะไร เช่นเราเคารพในความคิดถึง เราเคารพในความเศร้า เราเคารพในรักที่เป็นไปไม่ได้ หรือเราเคารพในหัวใจทุกดวงว่ามีคุณค่าในรูปแบบของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารอบเนี้ยมันมาจากปีที่แล้วปลายปี เราทำงานชื่อว่าลืมไม่ได้ก็จำแม่งเลยเป็นอะไรที่ช้ำมาก แล้ว Teayii อยู่กับความเศร้ามาโดยตลอด พอเราผ่านจุดนั้นที่เรารู้สึกว่าความเจ็บปวด มนุษย์เจ็บปวดเพียงพอแล้วอะสำหรับการใช้ชีวิตมาช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเคารพความเจ็บปวด เคารพรักที่เป็นไปไม่ได้มามากพอแล้ว เปิดปี 2024 เราเลยจัด Exhibition ชื่อว่า New Soul เพราะเราเชื่อในพลังของการเริ่มต้นใหม่ ว่ามีตัวตนอยู่จริง Exhibition เนี้ยเราจะทำเป็น 6 ห้อง 6 ความรู้สึกที่ให้ทุกคนได้เดินเข้ามา explore ทิ้งอะไรบางอย่าง เก็บอะไรบางอย่าง และไปตามหา New Soul ในรูปแบบของตัวเองค่ะ เคยเศร้าจนรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ใจพัง แต่ร่างกายพังไปหมดแล้ว แบบส่องกระจกดูแล้วรู้สึกว่า นี่เราเหรอเนี่ย เรารู้สึกว่าเราจะเริ่มใหม่ตอนไหนคำตอบก็คือตอนนี้ ถ้าวันนี้ไม่ลุกจากเตียงก็จะเป็นผักอยู่แบบเนี้ย ถ้าวันนี้ไม่เคารพหัวใจตัวเองก็จะเศร้าเพราะคนอื่นอยู่แบบนี้จำได้เลยวันนั้นส่องกระจกแล้วรู้สึกว่า ความเศร้าไม่ควรสำคัญกับหัวใจ ความเศร้าควรเป็นพลังมากกว่า ก็เลยเขียนคอนเซปต์ไว้ว่าอยากเริ่มต้นใหม่ ทุก exhibition ของเตยจะมีเพลง พูดสั้นๆ คือคอยบิวความรู้สึกเสมอ ไม่มี exhibition ไหนของเตยที่ใช้ความเงียบเลย ความเงียบเริ่มจากจุดสตาร์ทเท่านั้นเข้ามาปุ๊บ เสียงดนตรีคือหน้าที่ที่โอบกอด ความรู้สึกของแต่ละคนที่เดินเข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้นเสียงเพลงสำหรับเตยคือช่วยโอบกอดแล้วก็เสริมบรรยากาศ 100%ค่ะ มาจากอะไรรู้ป่ะ อันนี้เล่าแบบพาสาวไปเดทใน exhibition ตัวเอง แล้วเราก็บอกว่าเราตอนนั้นเราใช้ลำโพงแบบง่ายๆเลย เพราะว่าเราไม่มีหนึ่งเราไม่มีเวลาเต็มตัวสองเรารีบมากในการจัด exhibition ปีที่แล้ว แล้วเราก็ตัดสินใจบอกว่าไปซื้อลำโพงง่ายๆมา ไม่ต้องแพง บอกน้องว่าไม่ต้องแพง แล้วเราก็หอบ JBL ของตัวเอง รุ่นนี้เลยค่ะ Authentic 300 ซึ่งเตยมีอยู่แล้วที่บ้าน แต่ก็หิ้ว แล้วก็เอาไปเปิดจำได้ลำโพงชั้นบนอยู่เฉยมันก็แบบ sound มันไม่ work อะแล้วตอนนั้นด้วยบรรยากาศแสงสีสาวเตยก็พูดมาว่า you รู้ไหมว่าถ้าลำโพงดี exhibition จะดี you ลองเปิดลำโพงจากบ้าน you สิ ก็หมุน โอ้โหจำได้ก็คือนั่งอยู่หน้า exhibition ตัวเองแล้วนั่งอยู่อย่างเงี้ย เออคุณภาพเสียงมีผลมาก ต่อความรู้สึก เตยจะบอกว่างานศิลปะจำเป็นจะต้อง clean พื้นที่และมีอุปกรณ์บางอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่รกหูรกตาเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ไม่ได้ทำได้ทุก exhibition เพราะเรายังบอกว่าเรายังเป็นนักเดินทางที่ต้องเรียนรู้อยู่ exhibition เราบางอย่างยังมีรกตาบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยรกตาเลยคือลำโพง JBL อันนี้พูดจริงๆ เพราะว่าลำโพง JBL even อยู่นอก space IRX1 เป็นลำโพงที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่เสียงสามารถกระจายไปทั่วบรรยากาศเตยใช้คำว่ากระจายแล้วกัน เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เตยจำเป็นจะต้องใช้ฟังก์ชันของลำโพง คือจำเป็นต้องกระจายให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมารอบ exhibition รู้ว่าที่นี่จัดงาน แล้วที่นี่มีบรรยากาศแบบนี้ ข้างนอกเราใช้ไม่กี่ตัวเองนะคะ แต่กระจายได้เต็มพื้นที่เลยแล้ว space exhibition รอบนี้ของเราอ่ะค่อนข้างใหญ่ครบจบใน JBL อุ๊ยแล้วแต่ช่วงมากๆเช้าเตยก็จะเปิดอะไรที่แบบ calm หน่อยแต่ถ้ามีอะไรที่จำเป็นต้องส่งงานให้ทันเวลาเตยจะเปิดแบบมันๆเลยอ่ะเป็นแบบ DJ เวอร์ชัน live DJ ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วเพลงที่เตยชอบฟังส่วนใหญ่จะเป็นช่วงนี้ต้องเพลงรักนะคะเราต้องเน้นเพลงรักเท่านั้นเพลงเศร้าเราไม่ค่อยฟังแต่ก่อนนอนอ่ะชอบฟัง Singing Bowl รู้จักไหมเอ่ยที่มันเป็น Sound Therapy ส่วนมากสไตล์เพลงที่เตยฟังก็คือจะ support ความรู้สึกในแต่ละช่วงเวลาจะไม่ได้มีตายตัวบางวันจะฮิปฮอปก็ฮิปฮอปไปเลยบางวันจะแบบมี feel แบบลูกทุ่งก็มีคุยฟังกับเด็กๆแบบมาโจ๊กกันระหว่างขับรถอะไรเงี้ยมีหลายสไตล์มากค่ะ เตยว่าแบรนด์ JBL เคารพความเป็นส่วนตัวของผู้ฟังเตยชอบระบบการตัดคลื่นรบกวนเสียงข้างนอกอ่ะมันจะมี mute ที่ให้เราได้ยินแต่เสียงเพลงและตัวเราแล้วมันจะมีที่เราให้มี awareness สำหรับบรรยากาศมันปรับได้เวลาเราอยู่คนหมู่มากอยากฟังเพลงเราก็ปรับให้ได้ยินเสียงคนคุยด้วยเตยชอบ JBL ตรงที่พกสะดวกแล้วเวลาเราเอาขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ยมันดีมากอ่ะเราไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เราไม่ได้ยินเสียงคนเคี้ยวอาหารดังๆบางทีการเดินทางบนเครื่องบินของเตยเตยต้องการความสงบแล้วเตยต้องการพื้นที่ส่วนตัวสิ่งเดียวที่เราทำได้คือเคารพตัวเองแล้วเตยเลือกที่จะพก JBL ทุกรอบเพราะเตยรู้สึกว่า JBL ทำให้เตยมีโลกส่วนตัว สิ่งที่อยากบอกคือใช้ชีวิตอย่าคิดเยอะทุก moment ของชีวิตมีคุณค่าเสมอชีวิตอยู่ที่เราเลือกเหมือนเราเลือก playlist เพลงโปรดเลือกถูกบ้างไม่เป็นไร เลือกผิดบ้างไม่เป็นไรปล่อยให้ชีวิตเป็นเสียงดนตรีดีกว่าบางที playlist อาจจะเราพาเราไปเจอเพลงที่เราทนฟังไม่ได้ก็ได้แต่เรามีหน้าที่เดียวเลยคือเคารพในทุกบทเพลงที่โลกนี้บรรเลงมาให้เราฟังค่ะ ขอขอบพระคุณทาง JBL แล้วก็มหาจักรนะคะเตยพูดเสมอว่าขอบพระคุณที่เมตตาในงานศิลปะของเตยเพราะว่างานศิลปะของเตยต้องใช้ความเมตตามากไม่ง่ายที่จะทำให้คำภาษาไทยกลายเป็นงานศิลปะขึ้นมาหนึ่งอย่างของ JBL สำหรับเตยคือเพราะเราเคารพในทุกจังหวะของชีวิตค่ะและวันนี้ JBL เมตตาต่องานเตยและทีมมากขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมหาจักรด้วยค่ะ